ไป
โอ้ยเจ้าเจ้าอุ่นอัว เจ้าเป็นไรอ่ะเจ้าเป็นไร เจ้าเป็นไร พี่น้องเอ้ย หมาผมติดเซิง อย่าเข้าไปฮะ พ่อเข้าใจพ่อเข้าใจพ่อเคยเป็นมาก่อน เอาตั้งสงบสติอารมณ์กัน สงบสติอารมณ์กัน สงบสติอารมณ์กันเร็วๆ สงบสติอารมณ์ก่อนนั่ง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 คุยกับพ่อก่อนเจ้า เจ้าคุยกับพ่อก่อน ไม่เอามานี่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 มาข้างหน้ามามาข้างหน้านั่นมาข้างหน้ามานี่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  มาคุยกันก่อน โอ้ยนั่งนั่งคุยกันมานี่มานี่มานี่ ฟังพ่อก่อน เจ้าไม่เคยดื้ออย่างนี้นะ มันดื้อ เจ้า หมาผมมันจิต แห้งแล้วมันก็อยากเข้าไปหา มันก็เลยแบบ มันโวยวายครับนี่ละอนุภาพมันไหลแรง พ่อเข้าใจโยมมานี่มานี่มานี่ อยู่ซื่อๆก่อนตั้ง สงบสติอารมณ์ก่อน แล้ว มันห้องอ้อมบ้านตอนนี้มันไม่ย่อมก็คือว่ามันต้องการสิ่งสิ่งนั้นแห้งกูแบบ อยากแห้งอยากแห้งยังสินะครับมาพ่อเข้าใจโยมแต่ว่า ใจยิงอารมณ์เออเดี๋ยวกัน คือผมก็ เดี๋ยวรัดนี่ผมสิพาไปเห็ดมันอยู่แต่ว่าตอนนี้มัน มันไม่ไหวแล้วไง ทุกคนนั้นเป็นผู้ชายน่าจะเข้าพ่อเข้าใจพ่อเป็นผู้ชายพ่อเข้าใจเออตั้งสงบสติอารมณ์กันพ่อรู้อยู่ว่ามันบังตาลูกเสียความเป็นเขาตัวเองเลยตอนนี้มันเสียความเป็นเจ้าของครับบังตาครับ อนุภาพเห็นไหม
คือมึงล่ะ
<laughs> มามา เจ้าจะเข้าไปหาเขาแล้วเจ้าก็ไปอนอัวเขาอ่ะ ไปแล้ว นี่แหละครับ ลูกผมตอนนี้มันมาเป็นตัวเจ้าของมันบ้า มันติดแห้งนี่แหละ
คือพ่อคัก
<laughs> มันติดแห้งนี่แหละอนุภาพมันไหลแรงผมถามว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวจบรันนี่ผมจะพานไปเฮ็ดมันอยู่แต่ว่า ตอนนี้ไป ไปหามันไปบอกเจ้า เจ้า พระเจ้ามานี่เร็ว เจ้า เห็นปะเดินกันมาได้จะเห็นปะ จะหาทุกวิธีทางเพื่อเขาบ้าน แบบว่าแบบเขาไปพ่อแบบได้เห็นหน้าเขากับพ่อพ่อมีแห้งอ่ะ เท่านั้นเนาะมันมันเป็นหมาพันธุ์เล็กเนาะมันก็เลยแบบว่าหมาพันธุ์เล็กมันเป็นเม่นครับมันก็เลยแบบว่าพ่อเป็นเม่นเสร็จปุ๊บ มันก็ได้กินเนาะ มันก็เห็นยังเขาไม่ได้เนาะมันก็ได้บายมันก็เดาจิบอยู่เนี่ยแอดแอดแอด มามาพ่อเข้าใจพ่อเข้าใจ สงบสติอารมณ์ก่อน โอ้ย นี่แหละครับหมาก็คือคนนี่แหละ อืม
ครับ
ครับ เอาเจ้า เจ้า มามามาเดี๋ยวพ่อพาไปหา เจ้า มามามานี่มา มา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 คันบอกเอื้อนบอกว่าสิพาไปหาหมีนี่แล่นปัดหลวดลูกผมนี่จิตจักจิตแดมาสงบสติอารมณ์ฟังก่อนฟังพ่อฟังพ่อก่อนฟังพ่อก่อน ฟังพ่อก่อน ฟังพ่อก่อนเจ้าต้องใจเย็นๆน้องยังเด็กเจ้าต้องใจเย็นๆนะสงบสติอารมณ์ สงบสติอารมณ์หายใจเข้า หายใจเข้าเออ เออนี่ครับ นี่แหละอานุภาพมันไหลแรงเลยครับเป็นไปได้นะครับแยกเขาไปยุงเด็ดขาดเรื่องมูนี่ครับ ติดมาเนี่ยมันยากนั่นนี่ให้มันได้อีกเดี๋ยวผมเอาเอาแบบว่าเดี๋ยวผมจะเฮ็ดภาพเห็นมันอยู่แต่ขอเวลาอีกจักหน่อยอยู่ตอนนี้แบบ เข้าใจเข้าใจมานะหัวอกคนเป็นพ่อก็เข้าใจลูกแล้ว อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเอาไปหาหมีนะลูกไปหาหมีนะเดี๋ยวเดี๋ยวก็หายแล้วเดี๋ยวช่วงนี้มันเป็นแค่ช่วงวินาทีนี้เดี๋ยวก็หายนะครับผมจะเพิ่มด่ากันเด้อ ผมจะให้มันอีกขวกหนึ่งก่อนผมจะพานไปเห็นมันบางทีผมยานพานไปเห็นมันแล้วมันช็อกตายอยู่มันเถ่าแล้วไปไปไปหาหมีไป
ไปเจ้าไปหาหมี
มันมันพยายามสิอ่อนผมเพื่อให้ผมพาไปหาครับ ใจไปอยู่กับไหนครับตัวสวัสดีครับ เออส่ง ส่งต้นไป แม่ แม่ แกงเขาจะมาส่งต้นไม้